วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับนะ สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับช่อง YouTube ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้จะพาทุกท่านเดินทางไปที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คลิปเป็นคลิป vlog เหมือนเดิมครับนะใครรับชมให้ก็ขอให้ร่ำรวยนะจ๊ะ <laughs> ถือว่าสนับสนุนกันครับนะใครดูให้ก็ถือว่าสนับสนุนในการทำคลิปของเรา นะครับใครที่จะขอบคุณกดแตงข้างล่างสนับสนุนการทำคลิปก็กดล่างด้านล่างคลิปนะให้เงินเราได้นะครับค่ากาแฟในการเดินทาง <laughs> ก็จะมีคุณแม่ครับร่วมเดินทางด้วยนะครับ วันนี้นะครับแล้วก็จะมีคุณลูกนะครับน้องกอย่านะครับไปด้วยนะครับวันนี้ส่วนน้องรุ้งไม่ได้ไปเนื่องจากว่าจะไปธุระวันสองวันเดี๋ยวเราจะไปธุระอะไรเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับ ไปเลยครับเดินทางกันนะครับเวลา นี้วันนี้ครับก็ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยถ่ายดูอีกทีนึงว่าจะไปทำอะไรบ้างวันนี้ครับผมไปครับ นะครับก็เป็นการเดินทางออกจากอำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมุ่งหน้าสู่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ไปที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ ข้ามไปที่ราศีสไลเลยนะครับเพราะว่าอำเภอโพนทราย กับอำเภอราศีสไลติดกันนะครับผมก็ เราก็จะไปอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาทีครับผมก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยครับนะ เดี๋ยวปิดรถกันก่อนนะครับ ครับการเดินทางวันนี้ก็เรื่อยๆครับผมอันนี้ก็ใช้ดีเหมือนเดิมนะครับที่วัดลมยางครับผม นี่ก็ เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงแล้วจะเอาของลงของฝากมาฝากคุณแม่นะครับ <laughs> ไปดูท้ายรถกันว่าได้อะไรมาฝากคุณแม่บ้างครับผม นะครับก็ มาดูครับอันนี้หน่อยเนาะมีลมนะครับมีลม เนี่ยครับผมมีขนุนหนึ่งลูกครับแล้วก็มีมะม่วงหนึ่งกระสอบ มะม่วงนี้เป็นเขียวเสวยที่กำลังมันๆเลยนะครับไม่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เปรี้ยวแน่นอนมะม่วงมันแม่ชอบแล้วก็เอามาให้คุณแม่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร บ่มให้มันสุกด้วยอันนี้เนื้อวัวครับเอามาฝากคุณแม่สองถุงเลยเนื้อวัวนะครับ ไปเดี๋ยวไปเก็บกันเดี๋ยวจะมามาเอามะม่วงลงจากท้ายรถครับ ครับเช้านี้ครับวันที่ยี่สิบหกครับยี่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ด เมื่อวานมาถึง ช่วงเย็นก็เลยไม่ได้ไปไหนนะครับวันนี้จะไป ขนฝุ่นลงนานะครับนี่ขนฝุ่นลงนานะครับนะ นี่ก็เก้าโมงกับสามสิบเก้านาทีแล้วครับผม ก็ว่าจะตื่นแต่เช้านะครับแต่มันลุกไม่ขึ้นครับมันขี้เกียจลุกเหลือเกินมันเหนื่อยมันล้ายังไงไม่รู้ครับนะเดี๋ยวก็ไปตามเวลาทำได้ครับ แต่แล้วคงจะร้อนหน่อยครับนะแต่ก็ต้องทำนะครับนะเดี๋ยวแค่ไปปฏิบัติการกัน ขนซาเล้งนี่แหละไปทีละเล็กละน้อยเพราะว่าเราคนเดียวไม่รู้จะมีใครช่วยไหมนะครับนะโอเคครับไปดูหน้างานกันครับ อ่าแล้วครับผมถึงหน้างานแล้วครับ อ่าอยู่ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้วัวนะครับ มีวัวเขาตัวเดียวนี่แหละก็ยาก ไม่ท้องให้สักที อันนี้ก็มีข้อแค่นี้แต่ว่าอันนู้นมันข้อเก่าที่ ขนปีที่แล้วนะครับ แต่มีแต่แกบครับก็ว่าจะเอาข้อนั้นก่อนแหละมีแต่แกบคงจะไม่ ไม่ยากอะไรมากมาย ไม่หนักพูดง่ายๆไม่หนักอันนี้ก็ไม่หนักดู มีแต่แกบนะถ้างั้น น่าจะขนสบายกว่าคอกพ่อตาพ่อตาเนี่ยที่ขนนั้นไม่ได้ถ่าย อันนั้นมีแต่มีแต่ขี้วัวล้วนๆเลยแต่อันนี้มีแต่แกบน่าจะเบาเบาแน่นอนนะครับอ่ะโอเคครับลุยวันนี้ได้ หลานแท็กเตอร์มาช่วยนะครับผมครับ เดี๋ยวเราลองลองลองดูกันนะครับจากเที่ยวก่อนถึงจะรู้ปัญหานะครับอ่ะโอเคครับผม ไป เนี่ยนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปลุย แกบกันถ้าจะพูดว่าขี้วัวคงคงน้อยมากขี้วัวส่วนใหญ่จะเป็นแกลบมากกว่านะครับไปครับไปลุยกันครับ อ่ะมาดูนี่ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นแกบนะครับ นี่เห็นไหมนี่แต่แกบในปีนี้สะดวกมากปีที่แล้วยังได้ขุดแบบ แบบว่าเหนื่อยอ่ะ ปีนี้มีแต่แบบนี้เอาคู่ถังมากอกเลยดีกว่าแบบนี้ง่ายดี นะครับนะเดี๋ยวจัดไปครับถ่ายให้ดูก่อนแล้วค่อยลงมือแล้วกันนะครับอยากได้คลิปพอดีไหนๆก็ถ่ายการเดินทางมาที่ราศีสไลด์แล้วนะครับ ว่าเดินทางมาทำอะไรนะครับ <laughs> นี่นะครับก็ได้แล้วแกลบ เป็นแกบนะลึกไหม ไม่ลึกหรอกเนาะ นี่ประมาณนี้ครับนี่หมดแล้ว นะนี่ก็หมดแล้วโอ้นี่หมด หนักเลยเนี่ย โอเคครับแมสผมไม่มีด้วยแมสผ้าแพ้ฝุ่นด้วยเนี่ย ฝุ่นคุ้งเลย โอเคครับผมลุยไป ครับเลยแล้วตอนนี้นะครับเราก็กรอกได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เนี่ยน่าจะพอซาเล้งหนึ่งพอดีแล้วครับผม นี่ครับ ก็ คงอีกไม่เยอะนะครับสำหรับคอกนี้คอกเก่านะครับพอดีน้ำมัน ไหลมาก็เลยย้ายคอกนะครับ ก็เลยย้ายมาเป็นตรงนี้ครับตรงนี้ก็ไม่ไม่น่าจะเยอะมาก นะ เสร็จแน่นอนแต่ว่าจะเสร็จยังไงเพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆนะครับอย่างเมื่อวานนี้สี่สิบเอ็ดองศาสี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศา วันนี้เนี่ยน่าจะเหมือนกันไม่แพ้กันดังนั้น ก็อ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับสำหรับวันนี้นะครับ ร้านก็ไปหาเชือกมามัดให้อ่ะเดี๋ยวก็ เดินทางกันครับ โอเค อันนี้ก็เหลืออีกไม่กี่สอบ เพราะว่าฝั่งนู้นก็เอาขึ้นรถไปแล้วนะครับผมเป็นคนแบกให้แล้วให้หลานเป็นคนมัดนะครับผมจัดไปครับผม นี่ก็ขนขึ้นรถสเล้งเรียบร้อยครับเราจะเดินทางกันในเที่ยวที่หนึ่งครับ ก็ไม่ต้องขนเยอะหรอกครับเอาเท่าที่ได้เพราะแดดมันร้อนนะครับ เอาไปก็ ทำไปเล่นไปนะครับแบบเรื่อยๆดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไร นะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวลุยกัน เลยครับ <coughs> ตอนนี้ก็ถึงที่นาแล้วนะครับผมนี่ทุ่งนาเราเดี๋ยวเราจะเอา ปุ๋ยคอกลงนะครับแต่เราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนลงเพราะว่ามันไม่มีเวลาครับเราจะเร่งรีบเร่งรีบเอาลงแต่เราก็อยากจะถ่ายเฉยๆนี่ครับมากันกี่กระสอบนี่ครับดูนะครับ โอ้หลายกระสอบแล้วเอาแบกเลยครับแบกเลยเอาแบกสอบแรกครับโอ้โหสาธิตหน่อยๆ โอ้ไปแล้วครับหนูโอ้โหสุดยอดมาก <laughs> เอาโอเคลงมือครับเดี๋ยวจะสายครับ เรียบร้อยไปด้วยดีสำหรับ เที่ยวแรกนะครับกับสายมากเลยนะตอนนี้สิบ สิบโมงเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วครับนะ เออนะครับนี่บรรยากาศทุ่งนาดีแล้วที่มีลมนะครับ แต่ว่าแดดนี่ร้อนมากเผาแผดเผาเลยแหละแต่ว่าดีหน่อยที่ ลมมาเรื่อยๆนะครับลมมาเรื่อยๆอันนี้ครับหมดรถแล้วครับไปเดินทางกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวตอนนี้รถเอารถแวะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะครับสักสักแป๊บหนึ่งครับผม ค่อยเดินทางต่อ นะครับเอาแวะเอาซาเล้งเรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อนะครับผม นะครับเราต้องมา service ดูแลกันก่อนนะครับกับน้ำมันเครื่องนะครับ ครับจะดูแลกันนะครับ เราลุ้นกันว่ามันจะมีกี่มันจะมีกี่หยด
เสียงไหนดังอย่างดังปุดปุดปุด
ฮะ
เสียงอย่างมันขี่ไปว่าดังปุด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 
นั่นน่ะรอดฟังนั่นบ่
ปืนบ่
เออเปลี่ยนจักบาท
พูดลูกอร่อย
เปลี่ยนด้วยบ่
บ่โดนปานใดขนมแตกเด้
เปลี่ยนเบิ่งสิ ว่าสิไปค้นตัวก็เลยถาม
อืม
แต่มันดน นี่ครับ
เอ้ยนั่นปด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 
โอ้มีหลายเติบอยู่พอได้อยู่มีหลายอยู่สัน อ่าโอเคเดี๋ยวดูลูกปืนฝั่งนู้นครับมันดัง
นอนเย็นอยู่ในวัด
<laughs> แน่นอยู่ อ่าหลายเติบอยู่ครับ ดีก็ที่เปลี่ยนท่าน แล้วก็ดูแล ล้อครับลูกปืนแตก น่าจะแตกมั้งช่างบอยว่า
อืม ก้อน แตกมันก้อนเลย โอ้สองลูกเลย
โอ้สองลูกเลย
สองลูกเลยก้อนเลย
ร้อยไปหนึ่งไปสอง
ลงเลย
เฮ้ย อาการหนัก ว่าอยู่เวลาวิ่งมันดังต๊อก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 
ตรงนี้มันอยู่แบบโล่งๆมันถึงน้ำมันถึงน้ำนะ
อืม
เวลาถึงฝนถึงหยังถึงน้ำกับสามารถแตกเร็วนะ
แน่นอยู่
ลอง หาวิธีก็มีอยู่ดอก ใส่ผ้าเวลาเฮาเนี่ยใส่ผ้าหัดไว้นะที่ฝุ่นเหียงเลย
สองลูกเลย ไปทีทีละสองลูก อ่าก็เป็นกระบวนการถ่ายน้ำมันเครื่องต่อไป ต่อไปก็เป็นกระบวนการเช็คลมยางให้นะครับ โดยช่างบอยเซอร์วิสครับหน้า หน้าวัดบ้านหัวช้างนะครับตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรียบร้อย ขอเรือล้อหน้า
เรียบร้อยครับผม
จักบาท
เอ่อ สามร้อยพอดี
สามร้อยพอดีโอเค อ่าตัดภาพมาที่บ้านเรานะครับถึงคอกวัวแล้วนะครับนะ ก็ เดี๋ยวเอาในกระสอบขึ้นรถเลยครับรอบนี้ไม่ต้องกรอกครับ จะรีบไปรีบมานะครับนะไปปฏิบัติการครับผม เอาไปมาก็ได้เปลี่ยนกระสอบกระสอบโดนความเค็มนะครับ ทำให้ ผุหมด นะนี่ ผุหมด นะครับอันนี้ก็กระสอบเก่าเขาแหละแต่ว่ามันก็ขาดแหละแต่ว่า เราคิดว่าเราลดลงไปในในนาได้ก็เลย เอาอย่างนี้เลยขี้เกียจเปลี่ยนเปลี่ยนแค่สี่กระสอบพอโอเค เอาละครับตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งกระสอบนะครับเดี๋ยวให้หลานขึ้นแล้วก็เดินทางกันต่อเอาขึ้นตรงนี้ได้ไหมนี่ ก็ไกลนี่เออเอาโอเคไปเดินทางกันเรา โอ้ยเอาละถึงแล้วครับเที่ยวนี้โอ้หล่นกลางทาง อ่าไม่ท่านจะแบกไกล ก็เลยแบกไม่ไกลครับนะแบกมันหล่นเมื่อกี้นี่พอลุยมาไม่ได้มองด้านหลังนะครับนี่โอเคครับเดี๋ยวเราเอาฝุ่นกระจายก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยคุยกันครับมา จะทำไปเรื่อยๆครับพวกเรานะวันนี้เดี๋ยวเที่ยวนี้ก็จะหยุดกินข้าวกันแล้วนะครับผม นี่แต่เที่ยวนี้จะหนักหน่อยหลายกระสอบเพราะว่าเราเช็ครถมาเรียบร้อยแล้วทั้งลมยางทั้งอะไรต่ออะไรเรียบร้อยหมดครับผมไป คุยกันต่อครับ เอาละครับเที่ยวที่สองก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เราจะหยุดถ่ายแค่นี้ก่อนเพราะอากาศมันร้อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยว ไปขนต่อเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาถ้ามัวแต่ถ่ายเดี๋ยวมันจะไม่ มันจะทำงานไม่เสร็จนะครับอีกอย่างมันร้อนด้วยนะครับขี้เกียจพกมือถือแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวค่อยเจอกันในข้อสรุปนะจะเป็น เที่ยวสุดท้ายอาจจะถ่าย นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือไม่แน่อาจจะไม่ถ่ายเลยก็ค่อยดูว่ากันแต่จะให้รู้ว่ามาราชิสไลมาทำอะไรนะครับนะ นี่แหละครับมา ขนขี้วัวหรือขนฝุ่นลงนานะครับโอเคครับผมใกล้จะ เข้าสู่เดือนพฤษภาแล้วนะครับใกล้แล้วก็พฤษภาก็น่าจะ พฤษภากลางๆเดือนหรือยังไงนี่แหละน่าจะได้หว่านข้าวแล้วแหละนะครับอ่าโอเคครับผมไปกลับบ้านกันครับ สองทุ่มสามสิบนาทีครับผม ก็สำหรับภารกิจของวันนี้นะครับก็ ร้อนมากนะครับนะจนเราต้อง อ่าช่วง บ่ายช่วงเที่ยงเที่ยงซึ่งกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปเริ่มกันอีกทีบ่ายประมาณบ่ายสามนะครับแต่เราก็ยังไปขุดขุด ปุ๋ยที่คอกวัวน่ะใส่กระสอบไว้นะครับรอรอรอจนถึงไปบ่ายสามไป บ่ายสามออกไปเที่ยวหนึ่งก็บ่ายสามก็ยังร้อนอยู่ จนเที่ยวอีกเที่ยวต่อมาเป็นบ่ายสี่ ก็เริ่มจะเย็นลงนะครับเริ่มจะเย็นขึ้น แล้วก็มาจบเที่ยวสุดท้ายที่ประมาณทุ่มกว่าๆนะครับนะจบ ใช้ต้องใช้หม้อไฟไปด้วยไฟส่องสว่างไปด้วยไปกับหลานสองคน นะครับก็โอเคครับเรียบร้อยดีนะครับคืนนี้พักผ่อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินทางกลับที่ร้อยเอ็ดนะครับในพรุ่งนี้เพราะว่า มันต้องมีภารกิจหลายอย่างนะครับมาเพราะว่าผมก็อีกหน่อยอีกไม่นานก็ กลับมาทำงานที่ที่นี่แล้วก็กลับมาอยู่กับที่กับแม่เหมือนเดิมนะครับอ่าโอเคครับผมนะ ฝันดีคืนนี้ ครับวันนี้เราก็จะเดินทางกลับที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับตอนนี้นะครับวันนี้จะเดินทางนะครับผมนี่ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับก็เตรียมตัวเดินทางกันไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะ
ไปไปถึง แล้วก็แล้วก็มีน้อง
อ่าดีมาก โอเคครับผมก็นั่นแหละครับเสร็จสิ้นภารกิจที่อำเภอราศีสไลยนะครับนะ ก็เตรียมตัวเดินทางครับผมสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีน้องน้อยเลยเอออ่ะ โอเคนะครับปลายทาง ร้อยเอ็ดครับ
แล้วไปแลกนะศูนย์ทีละเด้อไปแลกในศูนย์เขาก็เดียว
บ่ สองพัน จากเขาจะเอาคืนบ่เอา
เอาขึ้นตัว
ให้พันหาก็บ่
คือให้หลานเดี๋ยวนอกหาคนนี้
<laughs> โอเคโอเค
เอาไว้ใช้
แล้วไปแลกในศูนย์ให้ก่อนแป๊บนึง
ให้พันห้าก่อนเดี๋ยวกลางเดือนค่อยเอาใหม่ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับอยู่กับคุณแม่ก็ค่อยๆทยอยให้นะครับเราไม่ให้ผมผมผมเนี่ยตั้งแต่มาบริหารเงิน ผมก็จะไม่ให้ตุ้มเดียวเอาให้ตุ้มเดียวแกบางทีใช้ไปโอ้โหเยอะหมดนะผมต้องใช้ให้เป็นเป็นล็อตๆเนี่ยสมมติว่าสิบวันให้พันเนี่ยสิบวันอีกอะไรเงี้ยก็จะอย่างนั้นดีกว่าแกจะได้ใช้ถ้าให้เยอะก็หมดเยอะอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยว เตรียมตัวเดินทางครับวันนี้ โอ้น้องหลับแล้วโอ้ <laughs> โอเคก็ย่าเดินทางแล้วไปบ๊ายบายลูกเร็ว
มันหลายแห้งเลยเด้นี่
มา ไปเดินทางกลับ มาบายคุณย่าก่อนกลับเดินทาง
จ้าบ่ไปหายามื้อนั้นพ่อแม่ไปบอก
มันสิไหม้อยู่ดอกอย่างนั้น
เดี๋ยวมื้องานแต่ง
อย่าปากสิไปหาบ่มือใหม่เด้อไปบ่ ฮะ
หายาอะไรอยู่
อืม
มื้องานแต่งสายรุ้งสิมานำบ่
เอาสายลุงมานำเด้อ
จากที่มีใหญ่นะมีใหญ่มากกับมา
แม่ใหญ่ล่ะเลาบ่อยากมา
น้องมานำเด้อ อืมพุ่นล่ะ
ไปโอเคแค่นี้บ๊ายบาย
เอา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปส่งจุ๊บเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออไปไปโชคดีโชคดี
บ๊ายบายนะ
ให้ถือหวยรางวัลที่
ไปครับเดินทางครับผมเตรียมตัวเดินทางกัน เอาละครับเดินทางกันครับผมนะออกจากอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมแล้วก็มุ่งหน้าสู่ อำเภอโพนทรายต่อไปครับเสร็จสิ้นภารกิจที่อำเภอราศีสไลยครับก็ไปไปมาๆอยู่นี่แหละนะครับใครดูคลิปตลอดก็จะเห็นว่าผมนี่ไปไปมาๆอยู่เรื่อยนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดินทางโดยสวัสดิภาพครับในวันนี้ ตอนนี้เที่ยงกับสี่นาทีครับ อยู่ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ซึ่งอำเภอนี้ก็ติดกับอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ
เย้ เย้
โอเคครับเดินทางกันต่อครับ อำเภอข้างหน้าโน้นก็จะเป็นอำเภอสุวรรณภูมิ ต่อไปครับ และครับตอนนี้ก็ ถึงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับนะถึงที่หมายแล้วครับผมแต่อยู่ในตัว อำเภอนะครับ บ้านเราห่างจากที่นี่ไป กว่า สิบเจ็ด กิโลหรือเกือบ ยี่สิบ กิโลนั่นแหละนะครับผมไปครับเดินทางกันต่อเลยครับ นะครับถึงบ้านแล้วนะตอนนี้ก็ย่าดีใจมากที่ถึงบ้านนะครับเนี่ย ได้น้องน้อยด้วยแย่ดีใจที่ถึงบ้าน บนกลับบ้านมาหลายวันนะครับเนี่ยถึงบ้านสักทีครับนี่ สิบสามนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด
โอ้มื้อนี้เพิ่นเอาแม่ใหญ่ไปปลา
เมษายนสองห้าหกเจ็ด ครับโอเคถึงบ้านเรียบร้อยครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่การเดินทางหลายวันนะครับกับการไปที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็กลับมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครูจะให้ฟรีตายนะครับขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเสมอมา ขอให้ท่านร่ำรวยครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับ มีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับ คลิปนี้ไอ้ครับมาสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม